เนี่ยแหละดีดีได้แรงปะทะ ดีนั่นแหละนั่นแหละช่วยกันลูก ช่วยกันต้องอย่างนี้ ดี ช่วยกันช่วยกัน ดีลูก ระวังหัวลูก ใกล้ชก มีสเต็ปขาด้วยก็ดีนะเราสากลเนี่ย มีสเต็ปขาเข้าออก เราย่อมดีกว่า แสงทองน้อยหมัดเราย่อมดีกว่าแสงทองน้อยเราต่อยสากลด้วย ดีลูกช่วยกันช่วยกันเอาคุณภาพ ลงนวมคุณภาพเราจะได้ต่อยมีคุณภาพ ช่วยกันลูกช่วยกัน ช่วยกันต้องแรง ออกแรงเยอะ